สายลมเย็นจะเยือกพัดผ่านผืนหิมะที่ไม่มีที่สิ้นสุด ท่ามกลางความเงียบงันสีขาวโพลน เสียงขุดเบาๆ ดังขึ้นซ้ำๆ กล้องเลื่อนช้าๆ ไปที่ชายคนหนึ่งกำลังใช้เหล็กแหลมจิ้มพื้นน้ำแข็งอย่างใจเย็น ทุกจังหวะที่เขากระแทกพื้น ดูเป็นกิจวัตรที่คุ้นเคย เขาไม่ได้ตกใจ ไม่เร่งรีบ ไม่สิ้นหวัง เขารู้ว่าต้องทำอะไร และทำมันมานานแล้ว เขาคือโอเวอร์การ์ดชายผู้ติดอยู่กลางทุ่งขั้วโลกเหนือ ไม่มีใครรู้ว่าเขามาที่นี่ได้อย่างไร รู้แค่ว่าเขารอดจากเครื่องบินตก และอยู่ที่นี่มานานพอสมควร กล้องค่อยๆแพนขึ้น ภาพจากมุมสูงเผยออกมาอย่างเงียบงัน สิ่งที่เขาขุดไว้กลางพื้นน้ำแข็งสีขาว ไม่ใช่แค่ร่องหลุมหรือเครื่องหมายมั่วๆ มันคือคำว่า SOS ขอความช่วยเหลือขนาดใหญ่ ใหญ่พอที่ให้ใครก็ตามที่บินผ่านจากฟ้าไกลได้มองเห็น กิจวัตรของเขาคือ ทุกวันเขาจะตื่นขึ้น ปักเสาอากาศวิทยุบนยอดเนินสูง พยายามส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือ จับปลาจากหลุมที่เจาะไว้ในน้ำแข็ง ลากปลากลับไปยังซากเครื่องบินที่กลายเป็นที่พักชั่วคราว เรียงของอย่างเป็นระเบียบ วางแผนใช้ชีวิตรอดแบบวันต่อวัน เขามีปากกา มีสมุด มีแผนที่ระบุตำแหน่งเอง แต่ไม่มีใครฟัง ไม่มีใครตอบรับ ไม่มีอะไรขยับเลย นอกจากลมหนาวและหิมะ ตลอดเวลา เขาไม่ได้พูดอะไรเลย แต่ทุกการกระทำบอกชัดว่าเขารู้ว่าโอกาสมีน้อยลงเรื่อยๆ โลกที่เขาอยู่ตอนนี้ไม่ได้โหดร้ายแบบพายุถล่ม แต่มันเงียบ เย็น ยาวนาน และเดียวดาย วันหนึ่ง เหมือนกับทุกๆวัน โอเวอร์การ์ดปลุกตัวเองจากกองผ้าห่มในซากเครื่องบิน เขาก้าวออกมาท่ามกลางความเย็นที่กัดผิวหนัง และเริ่มต้นกิจวัตรเดิม สำรวจเสาสัญญาณ วิทยุสื่อสารที่ยังเงียบ ขากลับเขาเดินอ้อมไปอีกทาง เพื่อลองหาจุดใหม่ที่อาจจะตกปลาได้ง่ายกว่า แต่แล้วฝีเท้าเขาก็หยุดลงกระทันหัน ภาพที่อยู่ตรงหน้าไม่ใช่ความว่างเปล่าแบบเดิม หิมะสีขาวบริสุทธิ์ถูกเหยียบย่ำเป็นแนว เป็นรูป เป็นรอย เขาก้มลงดูใกล้ๆ มันคือรอยเท้าของหมีขั้วโลก ใหญ่ หนักชัดเจน และที่สำคัญ มันใหม่มาก เขาเงยหน้าขึ้นช้าๆ มองรอบตัวด้วยแววตาระวัง เงียบแต่ไม่เหมือนความเงียบแบบเดิมอีกต่อไป เขารีบวิ่งกลับมาที่ซากเครื่องบิน สายตายังคอยมองซ้ายขวา มือจับมีดปลายแหลมแน่นขึ้นกว่าเดิม จนเผลอหลับไปท่ามกลางความเหนื่อยล้า แสงอ่อนๆสาดลงบนพื้นหิมะสีขาว โอเวอร์การ์ดลุกขึ้นเหมือนเดิม ใบหน้าเขายังนิ่ง แต่หากมองลึกๆ ดวงตานั้นเหนื่อยล้ากว่าเมื่อวานเล็กน้อย เขาหยิบเครื่องส่งสัญญาณ วิทยุและแผนที่ออกเดินขึ้นเนินเขาอีกครั้ง ภารกิจเดิมๆที่ยังไม่เคยได้ผล เขาก้าวขึ้นไปเรื่อยๆ พอเขาเดินถึงเนินลาดก่อนถึงจุดสูงสุด สายตาเขาก็จับไปเห็นอะไรบางอย่าง เคลื่อนไหวอยู่ไกลๆ มันคือหมีขั้วโลก ตัวใหญ่ยักษ์ มันยืนอยู่ที่ตีนเขาอีกฝั่ง สีขาวของมันกลืนกับหิมะอย่างแนบเนียน แต่ขนาดอันมหึมาทำให้มันเด่นชัด โอเวอร์การ์ดยืนนิ่ง แววตาเขาไม่ได้ตกใจ ไม่ร้อง ไม่ถอย เพียงแต่มองนิ่ง ๆ แบบคนที่รู้ว่า ถ้ามันจะฆ่า เขาก็ไม่มีโอกาสหนี เขายืนนิ่งอยู่แบบนั้น เงียบ หมีเองก็แค่ปลายตามามอง แต่ไม่แสดงความสนใจ มันแค่เดินผ่านหยุดดมอะไรบางอย่าง ก่อนจะเดินหายไปหลังแนวเนิน ราวกับเขาไม่มีตัวตน เขาค่อยๆขยับตัว เดินต่อรอบเนินเขาอีกด้าน มีเพียงเสียงลมหายใจที่แผ่วเบากว่าปกติ และการเงยหน้ามองเสาเหล็กที่ปักเอาไว้เพื่อลองหาจุดรับสัญญาณใหม่ เมื่อถึงจุดที่เลือกไว้ เขาค่อยๆนั่งลง หมุนเครื่องปั่นไฟด้วยมือ เสียงครืดครืดของไดนาโมดังสม่ำเสมอ เขาต่อสายเข้ากับเครื่องส่งสัญญาณ ปรับคลื่น หมุนปุ่ม ลองกดกระตุ้นอีกครั้ง เหมือนเดิม โลกไม่ตอบกลับ มีเพียงเสียงลมหายใจเหนื่อยๆ กับแรงที่กำลังหมดไปทีละนิด แล้วเขาได้ยินเสียงบางอย่างที่ต่างออกไป เสียงลมเริ่มดังขึ้น แต่ไม่ใช่ลมธรรมดา มันคือเสียงพายุ ลมแรงลากฝุ่นน้ำแข็งขึ้นฟ้าเป็นสายยาว กลุ่มเมฆดำคล้ำเคลื่อนตัวอย่างเร็วจากขอบฟ้าอีกด้าน มันใกล้เข้ามาเรื่อยๆ หนักหน่วงและเย็นเยือก จนเขารู้ว่าถ้าอยู่ต่อนานกว่านี้ เขาอาจตาย เขามองฟ้าอีกครั้ง มองเครื่องรับสัญญาณที่ยังนิ่ง เงยหน้าขึ้นมองไกลๆ ในที่สุดเขาก็ถอดใจ เริ่มเก็บเครื่องมือกลับทีละชิ้น แต่ทันใดนั้น ติ๊ก ติ๊ก เสียงแผ่วเบาเหมือนอะไรบางอย่างเริ่มทำงาน เขาหยุด หันกลับไป สายตาจ้องไปยังเครื่องรับสัญญาณ ดวงไฟที่เคยดับนิ่ง กระพริบสีเขียว เบาๆ ช้าๆ มันคือสัญญาณตอบรับจากที่ไหนสักแห่ง แต่แล้วเสียงหนึ่งแหวกอากาศมาเบาๆ จากฟากฟ้า เฮลิคอปเตอร์ลำหนึ่ง บินต่ำลงจากเส้นขอบฟ้า โอเวอร์การ์ดรีบลุกขึ้น โบกมือ ส่งสัญญาณควัน จุดไฟ ใช้ทุกอย่างที่มี ใบหน้าที่นิ่งเฉยก่อนหน้านี้ เริ่มมีแววหวัง เสียงใบพัดเริ่มดังขึ้น ใกล้ขึ้น แต่แล้วเสียงเครื่องยนต์กระชากวูบ เฮลิคอปเตอร์เสียหลัก พุ่งเอียงแล้วหมุนเคว้งกลางอากาศ ตู้ม มันพุ่งตกกระแทกพื้นน้ำแข็งไม่ไกลจากเขาเท่าไหร่นัก กลุ่มควันสีเทาลอยขึ้นจากจุดตกกลางหิมะ โอเวอร์การ์ดยืนนิ่ง ความหวังที่แล่นเข้ามาเร็วแค่ไหนก็พังลงเร็วเท่านั้น เขารีบวิ่งลงไป ในซากเครื่องบิน เขาพบหญิงสาวคนหนึ่งหมดสติ เลือดเปื้อนชุดของเธอ ใบหน้าซีดขาว และตรงหน้าท้องมีแผลเปิดขนาดใหญ่ เขารีบค้นหากล่องปฐมพยาบาลในเครื่อง แล้วทำแผลให้เธออย่างทุรักทุเล ด้วยมือที่สั่นระริก เพราะทั้งความหนาวและความตกใจ จากนั้นเขาทรุดตัวลงข้างในเฮลิคอปเตอร์ เพราะหมดแรง รุ่งเช้าเขาตื่นขึ้นพร้อมภารกิจใหม่ เช็คอาการของหญิงสาว เธอยังหายใจแม้แผลจะน่ากลัวก็ตาม เขาเริ่มค้นหาอุปกรณ์ในหอ และเจอกับสิ่งที่เปลี่ยนทุกอย่าง เขาพบ Ice Axe และ flare ไฟฉุกเฉินที่สามารถจุดได้แม้ในอากาศหนาวจัด แผนที่ฉบับใหม่ที่ชัดเจนกว่าที่เขาเคยมี และบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปสองกล่อง ด้วยความหิวโหย เขาฉีกฝากล่องแล้วหยิบเส้นแห้งกรอบเข้าปากทันที ก่อนจะชะงัก นั่งเงียบอยู่นาน ราวกับกลืนอารมณ์ทั้งหมดลงไปกับเส้นบะหมี่นั้น เขามุดตัวออกมานอกเฮลิคอปเตอร์ พบกับนักบินชายคนหนึ่ง นอนเสียชีวิตข้างลำตัวเครื่อง เขาไม่พูดอะไร แค่พยายามงัดประตูฮอออกมา แล้วนำมันมาทำเป็นลานลากหิมะอย่างหยาบๆ เขาอุ้มหญิงสาวที่ยังหมดสติ วางลงบนลานลากนั้น ก่อนจะใช้ปากกาเขียนข้อความลงบนตัวฮอ ผู้รอดชีวิตสองคนอยู่ทางใต้ ตรงลำตัวเครื่องบินนั้นมีธงชาติไทย เขาเริ่มเข้าใจแล้ว คนเหล่านี้น่าจะเป็นนักบินจากประเทศไทย เขารีบลากเธอกลับไปยังจุดที่เขาทิ้งเสาสัญญาณไว้ เก็บมันเข้ากระเป๋า แล้วมุ่งหน้ากลับสู่ซากเครื่องบินของตัวเอง เมื่อมาถึงเขารีบเปิดดูแผลของหญิงสาวอีกครั้ง และค้นตัวเธอจนพบบัตรประชาชน เป็นภาษาที่เขาอ่านไม่ออก แต่เดาได้ไม่ยากว่า เธอคือคนไทย ขณะนั้นเธอเริ่มรู้สึกตัว เขาพูดกับเธอเบาๆ คุณเข้าใจภาษาอังกฤษไหมครับ เธอไม่ตอบ เขาค่อยๆ จับมือเธอ แล้วยื่นคำสั่งแบบง่ายๆ ถ้าคุณเข้าใจ บีบมือฉันหน่อย หญิงสาวบีบตอบ เบา แต่มั่นคง จากนั้นเธอถามอย่างอ่อนแรง นักบินล่ะ เขาหลบตาแล้วตอบเรียบๆ เสียใจด้วย เขาไม่รอด เธอเบิกตากว้าง ก่อนจะหมดสติอีกครั้ง เขาห่มผ้าให้เธอ แล้วเขียนข้อความสั้นๆ ทิ้งไว้บนกระดาษ ฉันจะกลับไปที่เครื่องบินนะ จากนั้นเขาลากประตูหอกลับออกไปอีกครั้ง ก่อนออกเดินทาง เขาหยุดมองไปยังสัญลักษณ์ SOS ที่เคยขุดไว้ในหิมะ มองมันนิ่งๆ เหมือนกำลังฝากความหวังบางอย่างไว้กับลมเหนือ เมื่อกลับถึงจุดตกของหอ เขาเดินไปหานักบินชายผู้เสียชีวิต และค่อยๆ ถอดเสื้อของเขาออก เสื้อที่ตอนนี้จะกลายเป็นเพียงภาชนะห่อหุ้มของใช้ เขาลากก้อนหินจากซากเครื่องบินมาวางไว้ ทำหลุมศพให้เขา ไม่ใช่เพื่อพิธีกรรม แต่เพื่อความเคารพ เขาค้นของต่อ พบถังแก๊สขนาดเล็กพร้อมไฟแช็ก และที่หน้าห้องนักบิน เขาเห็นภาพครอบครัว นักบินทั้งสองยิ้มกับลูกสาวคนเล็ก มันทำให้หัวใจเขานิ่งไปชั่วครู่ จากนั้นเขาเดินอ้อมไปด้านหลัง และพบกับเปลหิมะ อุปกรณ์ช่วยเหลือที่ใช้ลากผู้บาดเจ็บบนหิมะ เขายิ้มเบาๆ ก่อนจะเริ่มขนของทั้งหมดใส่ลงในเปล และลากมันกลับไปยังซากเครื่องบินอีกครั้ง เมื่อมาถึงเขารีบตรวจดูอาการของหญิงบาดเจ็บบนเปลผ้าใบอย่างระมัดระวัง จากนั้นก็หยิบเข็มฉีดยาขึ้นมา ฉีดยาต้านเชื้อเข้าแขนเธออย่างแผ่วเบา เขาก่อเตาแก๊สเล็กๆ ที่ได้มาจากซากเฮลิคอปเตอร์ กลิ่นอาหารร้อนลอยขึ้นท่ามกลางอากาศหนาวเหน็บ รสชาติแบบที่เขาแทบลืมไปแล้วว่ามันเป็นยังไง ในขณะที่เขานั่งกินอย่างเงียบงัน เขามองหน้าเธออยู่นาน ความคิดในหัววนเวียนไม่หยุด จะรออยู่ที่นี่ต่อไป ในความหวังที่ริบหรี่ หรือจะเดินทางออกไปสู่จุดหมายที่อาจไม่มีอยู่จริง เขาเปิดแผนที่ กระดาษแผ่นเดียวที่แทบไม่มีรายละเอียดใด ๆ นอกจากปากกาที่เขาขีดไว้ด้วยมือ ตำแหน่งปัจจุบันถูกระบุไว้อย่างแน่นอน ข้างๆมันคือจุดหมายที่เขาหวังจะไปให้ถึง ทันใดนั้น เสียงหนึ่งดังมาจากข้างนอก เสียงโลหะกระทบกันเบาๆ เขารีบลุกไปดู มันคือเบ็ดดักปลาที่เขาผูกไว้กับเสาเล็กๆ ในนั้นมีปลาเทรา Arctic ตัวโตดิ้นกระเดว เขารีบจับมันไว้ก่อนจะกลับมาทำอาหารใส่หม้อรวมกับบะหมี่ เขาป้อนคำเล็กๆ ใส่ปากหญิงคนนั้น และพูดปลอบเสียงเบา ไม่ต้องห่วงนะ พรุ่งนี้หรือไม่ก็วันมะรืน ทีมกู้ภัยอาจจะเจอพวกเรา เช้าวันใหม่ เขาออกเดินไปยังยอดเนินอีกครั้ง ตาของเขามองกวาดไปรอบทิศทาง เหมือนจะถามภูเขา น้ำแข็ง และท้องฟ้าว่าเขาควรรออยู่ที่นี่ต่อหรือออกเดินไปข้างหน้า เมื่อกลับมาที่ซากเครื่องบิน เขาหยิบยาต้านเชื้อ หลอดสุดท้าย ฉีดให้หญิงสาวอย่างระมัดระวัง จากนั้นเขาบีบมือเธอเบาๆ ไม่ใช่แค่เพื่อปลุกเธอ แต่เพื่อเช็คสัญญาณเล็กๆว่า เธอยังสู้ต่ออยู่ เขานั่งอยู่นิ่งๆข้างนอก มองหิมะที่ตกเบาๆ ก่อนจะกลับเข้าไป หยิบแผนที่อีกครั้ง ดูเส้นทางที่เขาวาดไว้เอง ด้วยความหวังที่บางเบา แล้วเดินขึ้นเนินไป มองไกลสุดสายตา เขาตัดสินใจ เขาเริ่มแปลงชิ้นส่วนซากเครื่องบิน เป็นอุปกรณ์เดินทาง ใช้เศษโลหะดัดเป็นเสาสำหรับผูกสายเบ็ดตกปลา เก็บข้าวของ เครื่องใช้ น้ำ อาหาร และย้ายหญิงสาวขึ้นเปลเลื่อนหิมะ ก่อนจากไป เขาเขียนข้อความลงในเครื่องบิน ผู้รอดชีวิตสองคนกำลังมุ่งหน้าไปทางเหนือ เขาลากเปลไปเรื่อยๆ ผ่านหิมะหนา แวะที่ซากเฮลิคอปเตอร์อีกครั้ง เขียนข้อความเดิมลงบนลำตัวมัน แล้วออกเดินทางต่อ บางครั้งเขาหยุดพักยื่นขวดน้ำให้เธอจิบ เธอยังมีชีวิตอยู่ แม้จะอ่อนแรงจนพูดไม่ได้ เขาเดินขึ้นเนิน มองไปรอบๆ ใช้ปากกา mark ตำแหน่งลงบนแผนที่ จากนั้นลากเปลไปต่อ ทุกก้าวฝ่าแรงลมกับหิมะที่ไม่เคยลดละ เมื่อได้ระยะเขาก็หยุดอีกครั้ง หยิบแผนที่ออกมา มองเส้นทางที่เขาเดินมาไกล แต่ก็รู้ว่าเส้นทางข้างหน้ายังไกลกว่ามาก ค่ำคืนที่หนาวเย็น เขาหยุดที่เชิงเขา เขาขุดหิมะลงลึก ใช้เป็นที่กำบังลม ค่อยๆเตรียมที่พักสำหรับสองชีวิต ท่ามกลางความมืด ความหวัง และขั้วโลกอันโหดร้าย เช้าวันใหม่ เขายังไม่ยอมแพ้ ลากเปลเดินหน้าต่อไปเรื่อยๆ บนหิมะขาวโพลน ท่ามกลางอากาศติดลบที่พร้อมจะกลืนชีวิตได้ทุกเมื่อ เขาเดินตามแผนที่ที่เคยเตรียมไว้ จนมาถึงโขดหินใหญ่ที่สูงพอจะบังลมแรงได้ เขาหยุดพัก หายใจหอบแรงหลังเดินฝ่าความเหนื่อยล้ามาหลายชั่วโมง จากนั้นก็เดินต่ออีกครั้ง ฝ่าลมหนาวซัดใส่หน้าราวกับใบมีด จนมาถึงจุดหนึ่งที่ปักธงไว้ คุกเข่าลง ใช้มือขุดหาบางอย่างที่ฝังไว้ใต้ธงนั้น แล้วก็เจอบัตรประจำตัวของชายคนหนึ่ง ที่เขียนไว้ว่าลูกเรือ เขาหยิบแผนที่ขึ้นมา ขีดระบุจุดหมายใหม่ไว้ในแผน แล้วโยนธงทิ้งข้างๆ เหมือนไม่จำเป็นอีกต่อไป ภารกิจยังไม่จบ เขาลากเปลต่อไปท่ามกลางความเงียบงันและอากาศโหดร้าย แต่แล้วก็หยุดอยู่ที่เนินเขาสูงชันที่ไม่มีในแผนที่ เขามองมันนิ่งๆ และพูดกับตัวเองว่า บ้าเอ้ย ไม่จริง มันไม่มีในแผนที่นี่หว่า เขาหยิบแผนที่ขึ้นมาเทียบ จุดที่เขายืนอยู่คือตรงช่องเขาที่ควรจะเป็นเส้นทางเดินได้ แต่กลับกลายเป็นผนังหิมะสูงตระหง่าน เขาขีดเส้นทางใหม่ที่อ้อมภูเขาไว้เป็นทางเลือกที่สอง ก่อนจะตัดสินใจลองปีนขึ้นไปดูก่อน เขาใช้ขาเหล็กเสียบหิมะค้ำตัวเองไว้ แล้วผูกเชือกกับเลื่อน พยายามดึงเลื่อนขึ้นไปบนเนินก่อน จากนั้นผูกเชือกกับเปลของเธอไว้ แล้วค่อยๆ ดึงเธอขึ้นมา แต่เชือกลื่นมือ เธอไถลลงไปข้างล่าง เขาพยายามอีกครั้ง สองครั้ง แต่ก็ล้มเหลวทุกครั้ง เขาหยุดนิ่ง หอบเหนื่อยอย่างหมดเรี่ยวแรง มองกลับไปที่แผนที่ แล้วใช้ปากกาขีดฆ่าทิ้งเส้นทางเดิม หันไปใช้เส้นทางที่สองที่ต้องอ้อมภูเขาแทน แม้จะใช้เวลานานกว่า ฟ้าเริ่มมืดลง เขาพบร่องหินลึกขนาดพอพักได้ 3-4 คน เลื่อนเปลเธอลงไปด้านล่าง ใช้ที่นี่เป็นที่หลบพักค้างคืน เหมือนทุกวัน เขาทำอาหารง่ายๆจากปลา พยายามป้อนให้เธอ แต่เธอไม่มีแรงแม้แต่จะเคี้ยว เขาทำได้เพียงให้เธอจิบน้ำแล้วปล่อยให้เธอพักในถุงนอนอุ่นๆ แต่ค่ำคืนนี้ไม่ใช่คืนปกติ เสียงฝีเท้าหนักๆ เสียงคำรามต่ำๆหมีขั้วโลกตัวมหึมาปรากฏขึ้น มันได้กลิ่นพวกเขาพยายามมุดหัวเข้ามาในโพรงหินเล็กๆ ที่พวกเขาซ่อนตัวอยู่ เขารีบคว้าไฟฉาย จุดแสงแฟลร์ใส่หน้ามันหวังขับไล่ และโชคดี มันหนีไป เขานั่งหอบเหงื่อซึม แม้อากาศจะเย็นจัด หันมากระซิบปลอบเธอเบาๆ มันไปแล้ว ไม่เป็นไรแล้วนะ รุ่งเช้า เขาออกมาดู ลากเลื่อนยังอยู่ดี ไม่มีอะไรเสียหาย เขาจึงออกเดินทางต่อ ท่ามกลางพายุหิมะที่ถาโถมใส่ ลมแรงจัด หิมะขาวพรางพราว จนแทบมองไม่เห็นทางข้างหน้า เขาต้องหยุด พลิกเปลของเธอขึ้นมาทำเป็นที่กำบังชั่วคราว แล้วมุดเข้าไปข้างในกับเธอหลบพายุร้าย ทั้งสองคนอยู่ในถุงนอนอุ่นๆ รอให้พายุผ่าน จนเมื่อพายุเริ่มซา เขาค่อยๆ มุดออกจากหิมะ ดึงเปลขึ้นมาอีกครั้ง แล้วออกเดินต่อ พอเดินมาได้สักพัก เขาหยุดเดินกลางลานหิมะอันเงียบสงัด เขาค่อยๆ ถอดถุงมือออก มือที่เคยแข็งแรง บัดนี้แดงก่ำ ช้ำชอก จากการพยายามดึงเธอขึ้นจากเนินเขาเมื่อวันก่อน บวกกับความเย็นเยือกที่กัดกินเนื้อหนังอย่างต่อเนื่อง เขาแทบไม่รู้สึกอะไรอีกแล้ว แต่ไม่มีเวลาจะพัก ไม่มีแม้แต่จะได้รู้สึกเจ็บ เขาออกเดินต่อ มุ่งหน้าไปทางช่องเขาที่ทอดตัวยาวเบื้องหน้า จนในที่สุดก็หยุดพักที่ตีนภูเขา เขาใช้เสื้อผ้าบางส่วนที่เหลือติดตัว จุดไฟเล็กๆ ขึ้นมาให้ความอบอุ่นกลางความมืดเย็น จากนั้นเขาค่อยๆ ยื่นมือไปหาเธอที่ยังนอนนิ่งอยู่ในเปล เขาบีบมือเธอเบาๆ ไม่มีการตอบสนอง ครั้งนี้เธอไม่บีบกลับ เขานิ่งค้าง ใบหน้าเริ่มสะท้อนแวววิตก แต่เขาก็ห่มเธอไว้เหมือนเดิม กอดเปลอย่างอ่อนแรง แล้วหลับลงใต้แสงดาวอีกคืนหนึ่ง เช้าถัดมา เขาค่อยๆ คลี่ผ้าคลุมออกจากร่างเธอ ใบหน้าเธอซีดจืด ริมฝีปากมีเลือดซึมออกมาเล็กน้อย เขาชะงักมองเธออย่างช็อก เงียบงันเหมือนเวลาหยุดเดิน มือเขาคว้ารูปถ่ายครอบครัวของเธอที่เคยเก็บไว้ รูปของคนที่เธอรัก เขาวางรูปนั้นลงบนมือของเธอเบาๆ สุดท้ายเขาตัดสินใจวางเธอไว้ใต้เนินเขาอย่างสงบเงียบและปลอดภัย จากนั้นก็หยิบเอาเพียงของจำเป็นขึ้นลากเลื่อนออกเดินอีกครั้งตามลำพัง ผ่านไปไม่ไกล เขาหยุดเมื่อสายตาไปสะดุดกับดอกไม้เล็กๆ ที่เบ่งบานอยู่กลางโขดหิน สิ่งมีชีวิตเล็กน้อยชิ้นแรกที่เขาเห็นในดินแดนแห่งความตายนี้ เขามองมันสักพักราวกับกำลังถามตัวเองว่าจะมีหวังได้อีกหรือไม่ แล้วจึงลากเลื่อนไปต่อ แต่แล้วหิมะใต้เท้าเขายุบตัวลงอย่างกระทันหัน ร่างของเขาตกลงไปในโพรงลึกข้างล่างอย่างแรง ความมืด ความหนาว และความเจ็บแล่นพล่านทั่วร่าง เขาสลบไปครู่หนึ่งก่อนจะรู้สึกตัว ขาข้างหนึ่งติดแน่นอยู่ในช่องระหว่างก้อนหิน เขาพยายามดึงมันออก แต่ยิ่งดึงยิ่งเจ็บ เสียงเนื้อฉีกไปกับหิน ในที่สุดเขาดึงออกมาได้ แต่มันแลกมากับอาการบาดเจ็บสาหัส เลือดสีแดงสดไหลเป็นทางบนหิมะขาว เขานอนหอบอยู่ตรงนั้น เจ็บ ปวด และอ่อนแรง แต่แววตาเขายังไม่ยอมแพ้ เพราะยังมีใครบางคนที่เขาต้องมีชีวิตรอดเพื่อเธอ แม้เจ็บจนแทบยืนไม่ไหว เขาก็พยายามคลานตัวเองขึ้นจากหลุมหิมะ แต่ที่ที่เขาตกลงมา มันลึกเกินไป ไม่มีทางปีนกลับขึ้นทางเดิมได้เลย เขาจึงค่อยๆเลื้อยไปอ้อมอีกด้าน และพบรูแคบๆที่พอจะมุดออกไปได้ แม้จะทุลักทุเล แต่สุดท้าย เขาก็คลานออกจากช่องเขานรกนั่นมาได้สำเร็จ ร่างกายของเขาแทบไม่เหลือแรง ขาที่เจ็บหนักสั่นระลิก เขาเดินโซเซยังหมดสภาพ แต่ยังคงมุ่งหน้าไปยังตีนเขาที่เขาเคยทิ้งเธอไว้ และเมื่อไปถึง เขาพบว่าเธอยังมีชีวิตอยู่ เธอลืมตาขึ้น มองเขานิ่ง ๆ ด้วยสายตาเหนื่อยล้า เขาคุกเข่าลงข้างเธอ น้ำตาไหลอย่างเงียบงัน ขอโทษเธอซ้ำแล้วซ้ำเล่าที่เกือบจะปล่อยเธอตายอยู่ตรงนี้คนเดียว เขาดึงขากางเกงขึ้น แผลฉีกขาดใหญ่จนเห็นเนื้อข้างใน เลือดยังซึมไม่หยุด เขารีบเอาหิมะมาประคบ ก่อนใช้เศษผ้าพันแผลแน่น ๆ กัดฟันกลั้นความเจ็บไว้สุดชีวิต และแล้วเขาก็เริ่มเดินทางต่อ ลากเธอไปอย่างทุลักทุเลด้วยขาที่แทบไม่มีแรงเหลือ ระหว่างทางเขาหยุดพักกลางหิมะ เปิดน้ำให้เธอจิบ น้ำที่เหลือเพียงหยดสุดท้าย เขายกให้เธอ ส่วนตัวเองต้องกัดกินหิมะแทน เขากางแผนที่ออกมา ขีดระบุตำแหน่งที่ตัวเองมาถึง จดจำทิศทางไว้ พักหายใจไม่นานก็ออกเดินทางต่อ
จนมาถึงกลางเนินเขา เขาวางเธอไว้ที่นั่น ทิ้งสัมภาระทั้งหมด แล้วคลานขึ้นเนินเขาไปดู และสิ่งที่เขาเห็นเบื้องหน้าคือความหวังสุดท้าย เฮลิคอปเตอร์กู้ภัยที่จอดอยู่ไม่ไกล เขารีบวิ่งกลับมาลากเลื่อนเธอขึ้นเนินไปด้วยกัน แม้เหนื่อยจากแทบล้มทั้งยืน เขาก็พยายามส่งสัญญาณ ตะโกนสุดเสียง จุดแฟลร์ออกมายกขึ้นฟ้า แต่พวกเขาไม่เห็น หอกค่อยๆบินจากไปในอีกทิศ เขารีบถอดเสื้อกันหนาวตัวสุดท้าย จุดไฟเป็นสัญญาณอีกครั้ง แต่ก็ยังไร้ผล
เขาอุ้มเธอขึ้นมามองฮอที่กำลังบินห่างออกไป ก่อนจะล้มลง กอดเธอไว้ ร้องไห้ สิ้นหวัง ไฟสุดท้ายหายไป เสื้อสุดท้ายถูกเผาแล้ว ความหวังจางหายไปต่อหน้าต่อตา แต่เขายังพยายามปลอบเธอ ไม่เป็นไรนะ เราจะไม่เป็นไร คุณไม่ได้อยู่คนเดียว เขานอนข้างเธอกลางหิมะที่หนาวเหน็บ รอวันตายในโลกที่ไร้คนเห็น แต่ทันใดนั้นเอง เสียงใบพัดฮอดังใกล้เข้ามา เฮลิคอปเตอร์บินกลับมาอีกครั้ง และลงจอดไม่ไกลจากพวกเขา หนังจบลงหน้าตรงนั้น ไม่บอกว่าเขารอดหรือไม่ แต่เรารู้เขาสู้จนวินาทีสุดท้าย เพื่ออีกชีวิตหนึ่งที่ไม่ใช่ของตัวเอง